กับช้าง Cold Brew Cool Club ก็ยินดีมากที่ นึกถึงรายการแคมปิ้งของเราสองคนครับซึ่งจริงๆรายการแคมปิ้งของเราสองคนเนี่ยมันก็เป็นรายการที่ ทำให้เห็นมิตรภาพแล้วก็เป็นรายการที่ชิล ออกไปนั่งชิลกันตามสถานที่แคมป์ต่างๆอยู่แล้วแล้วก็ยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในแคมเปญนี้
อืม ครับผม
พี่ป๊อปชิลไหมครับ
โหชิลมาก แล้วก็ครั้งนี้ผมว่าเป็นครั้งสำคัญที่เหมือน production ของโคตรคูลนี่เขาก็ยกระดับให้กับโอ้ของ
ใช่
อี พี พิเศษสามตอน
อ่าฮะ
ครับ
ของที่นี่เลยนะแล้วซัดเต็มที่เลยแล้วก็โอ้สวยงามมากอย่างแบบอย่าง
ครับเต็มข้อ
อี พี แรกนี่คือมี parody
ใช่
โฆษณาไปด้วย
เราถ่ายซีนแยกไปเลยอะไรเงี้ยครับ
สวยมากอยากให้ไปดู
อี พี แรกเราจะเห็นอะไรกันบ้างพี่โอ๊ต
โอ้ อี พี แรกสนุกแน่นอนเพราะว่าเราเปิดหัวด้วยสองพรีเซนเตอร์เลย
ครับผม
ก็คือน้องเฟยกับน้องไบร์ทโอ้โหก็จริงๆแล้วด้วยน้องสองคนน่ารักกับเราอยู่แล้วแล้วก็สนิทกันอยู่แล้วมันก็เลยมีเรื่องให้คุยเยอะ
อ่า
มีเรื่องให้เผากันเยอะแล้วก็บรรยากาศด้วยบรรยากาศแคมป์เนี่ยมันพาเราไปถึงจุดที่เรารู้สึกว่านี่แหละนี่แหละคือแคมปิ้งที่
อืม
ที่เหมาะกับช้างโคบรู
นะ
สุดๆครับ
มองมองบรรยากาศการถ่ายทำนะครับเป็นไงฮะได้น้องสองคนมาด้วยกัน
โอ้โหคือจริงๆแล้ววันนั้นเราถ่ายกันมันก็บ่ายๆเนาะมันก็ไม่อาจจะไม่ได้เย็นมันอาจจะไม่ได้เย็นมากแต่ว่าด้วยบรรยากาศของความเป็นเพื่อนด้วยบรรยากาศของของช้างโคบรูเองเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเฮ้ยอิ่มเอมแล้วก็สนุกแล้วก็โหเรื่องที่มันเมาส์กันแต่ละเรื่องมันเป็นเรื่องมันมันโหดมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องเรื่องที่แบบคนอื่นอาจจะไม่ค่อยรู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้ว
ร้อนๆเลยแหละ
เฟยกับไบร์ทก็มีอีกมุมหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่เห็นอะไรเงี้ยครับ
ตัดออกมาตัดออกอากาศได้ไหมฮะ
ตัดออกได้ฮะตัดไอ้แต่ตัดออกไปก็เยอะ
มีแก้วพิเศษด้วยสำหรับ
นั่นแน่
มีแก้วพิเศษเอ้าโหเนี่ย เพื่อนผมก็ท่องมาทั้งวันเอ้ยแก้วมันชื่ออะไรนะป๊อปปองกูล
เอ๊ะช้างโกบูคูกับ เอ็กซ์แทงลี่ไงอ้า จำได้
ดูไม่ค่อยมั่นใจเวลาพูดลูกค้าดูไม่ค่อยมั่นใจ
เหลือบมีเหลือบมีเหลือบนิด
แก้วนี้ถ้าเกิดคุณอยากได้ยังไงครับต้องครับต้อง
ๆเข้าไปเลยที่เพจเลย
ไปไปไปติดตามรายการแคมปิ้งครับทั้งหมดบอกกติกาในนั้นอยู่แล้วไปร่วมกิจกรรมกันได้แล้วก็ มีเพจต่างๆของทางช้างก็สามารถไปกดไลค์แล้วก็ดูกติกากันได้ครับ
ได้เลย
งั้นฝากงานนี้เลยค่ะ
ฝากด้วยนะครับกับช้าง Cold Brew Cool Club นะครับ X กับแคมปลิ้นครับ
ครับผม เนี่ย
รับรองสนุกแน่นอนให้รอติดตาม Special อี พี สาม อี พี ที่เราจัดมาให้แฟนๆรายการแคมปิ้งแล้วก็แฟนๆของแขกรับเชิญทุกคนได้ดูกันครับรับรองสนุกแน่นอนครับ
เรื่องราวสนุกแน่นอน
อ่ะเข้าประเด็นนิดนึง
อ่ะมาเลยฮะมาเลยมาเลยเอาเรื่องงานจบแล้วโอเค
กูวางไมค์แล้วไปได้เลยไหม
ไอ้รอก่อนดิ
อ๋อ
คุยกันก่อน
อยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนนะพี่โอ๊ตความสัมพันธ์กับพี่ซันนี่ยังไงคะ
อ่ะเป็น กับ กับพี่ซันนี่ยังไงคะตอนนี้
ทำไมฮะขาดสะบั้นเหรือยังไง
ตอนนี้มาสะบั้นอีกรอบนึงแล้ว
มันไปด่าผมเหรอมันไปด่าผมในรายการ
ไม่ เขาแบบคบหากัน
คนก็ชงกันเยอะว่าเอ อ ผีจะผลักว่า
ผมกับนี้เหรอ
เออ
เออ
ผีจะผลักไป
ใคร
กูคิดไว้แล้วนะ
ผีที่
การนี้การนี้
ในใจเนี่ยคิดไว้แล้ว
ใช่ไหม
ใคร
อย่าบอกนะว่าของจริงอ่ะ
พี่ป๊อป
ใครลือ
มึงกับสถานีแน่นอนเลย
มีมีลือมามีลือมาว่าแบบ
ผีผีผีมันจะผลักไปกว่านี้หรือเปล่าคะ
เออ
ผีเคยผลักแล้ว แต่ผลักออกจากกัน คือคือผีบ้านผีเรือนเขาก็ยังบอกเลยว่าอย่าให้มันเกิดขึ้น
เออ
มันไม่ใช่ปัญหาของผมสองคนแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงมันคือปัญหาของสังคม คือเข้าใจไหมมันจะต้องส่งทีมเอเวนเจอร์มาปราบ สองคนนี้นะอย่าให้มันเกิดขึ้นจริงๆผมเป็นเพื่อนที่รักกันมากแล้วก็
ค่ะ
จะให้พัฒนาไปเป็นแบบนั้นนะมันคงอาจจะเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่าแต่ว่าเป็นเป็นเพื่อนที่รักกันแล้วก็จริงๆผมสนิทกันเป็นสิบปีแล้ว
อืม
มันก็เลยเล่นถึงเนื้อถึงตัวเล่นกันแบบสนุกโดยที่ไม่ต้องเกรงใจกันเต็มที่อะไรเงี้ยจริงๆเป็นเพื่อนที่รักกันมาก
ไม่ ไม่มีฝืนผีมั้งเหรอคะพี่
โอ้มันมันโอ้ยมันโอ้ยมันน่า มันน่ากลัวผีนะ
ผีผลักมาเราผลักกลับอย่างเงี้ย
ผีไง
คือถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆอะพี่บอกเลยบรรลัย
อ่า
แน่นอนอย่าให้มันเกิดขึ้นเลยเอาเป็นเพื่อนแบบนี้ดีแล้ว
เออคือ เออคืออันนี้โอกาสมันคือศูนย์มันไม่มีเลูย
ศ นย์ หรือว่าเราพูดไปในรายการไว้ใช่ไหมว่าแบบว่าถ้าอายุสามแปดแล้วยังไม่มีผัวไม่มีเมียกันก็จะแบบมาจุ่มกัน
อยู่ด้วยกัน
ขอขยับสักสี่สิบได้ไหม ขออีกสักหน่อยนึงอีกสักหน่อยนึงแต่ว่าจริงๆแล้ว เราอยากจะคีปความสัมพันธ์แบบนี้ไว้มากกว่าเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าถ้าวันหนึ่งมันถ้าวันหนึ่งมันมันจะพลัดจับผลูอะไรไปเนี่ยแล้วมันจะกลับมาเป็นเพื่อนกันลำบากเพราะว่าเราเป็นเพื่อนที่รักกันมากๆด้วยอะไรเงี้ย
เออ
ซันนี่เสียใจไหมเนี่ยพี่ตอบขนาดเนี้ย
ซันนี่เสียใจไหมหรอ
หรือเปล่า
ต้องปฏิเสธเขาแบบนี้ไม่
ไปถามมันนะเผลอๆมันตอบแรงกว่านี้อีก
ซันซันนี่บอกว่าอยากเห็นนรกเหรอ
ใช่ไปถามมันนะเผลอๆมันตอบแรงกว่านี้อีกอันนี้จริงๆมันโอ้มันมันเป็นคนน่ารักแล้วก็จริงๆเราชอบนี้ตรงที่นี้มันเป็นคนขยันทำงานมากแล้วก็วันที่เราเลือกนี้มาเป็นพิธีกรคู่กันเนี่ยวันนั้นน่ะ
อืม
นี้เองก็ตบปากรับคำแบบไม่ถามเลยว่าให้ทำอะไร
อืม
แบบ say yes มาเลยแล้วก็เนี่ยพอจนถึงวันนี้ก็ยังกลับมานั่งคุยกันว่าเออแบบขอบคุณนะที่วันนั้นแบบตอบตกลงมาทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ป๊อปมีลุ้นไหมคะให้คู่นี้เขายังไงคะ
อ่าฟังพี่ฟังพี่หนึ่งพี่ป๊อปหน่อยครับคู่นี้
พี่ป๊อปเห็นอะไร
คือเอาจริงๆแล้วผมว่ามันมีโอกาสแหละเพราะ
ยังไงครับ
เอ
เมื่อกี้เขาหลุดเขาหลุดปากมาแล้วว่าเขาชอบซานิ
อ เอ้ย
ที่ทำงานเก่ง
อ้าว
ครับผม
ถ้ามึงตอบขนาดนี้ก็นักข่าวก็ไม่ต้องถามกูก็ได้ ก็ถามมึงไปเลย
กูหางานให้
ไอ้บ้าเอ้ย
พี่ป๊อปมีชอบอย่างอื่นไหมคะในตัว
พี่ป๊อปเออ
อะไรนะ
ซันนี้มีชอบอย่างอื่นในตัวซันนี้อีกไหมนอกจากทำงานเก่ง
ผมหรือมัน
อ๋อ
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
โอ้ชอบอย่างอื่นอะไร
อ๋อ อ๋อไม่ได้ชอบอย่างอื่น ไม่ได้ชอบอย่างอื่นแต่ว่านี่เป็นคนน่ารักนี่เป็นคนน่ารักเป็นคนน่ารัก
เออ
แต่พี่พี่พี่ป๊อปอยู่ใกล้พี่ป๊อปรู้สึกว่าเขาพอจะลุ้นขึ้นไหมคะ
อืมเออผมขอให้เรื่องนี้ผมเก็บเป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่า
โอเค ดาราหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ตอบแบบดารา วาย ทู เค
เดี๋ยวตอบให้เลยเดี๋ยวตอบไปเลย
โอ้เก้าศูนย์สุด
เออเออเอออ่ะแสดงว่าประเด็นนี้ไม่ได้ละห้ามลือหยุดลื้อ
ไม่ได บ่ได้บ่ได้จริงๆ
เออแล้ว
ปล่อยมันไม่เถอะ
แล้วตอนนี้หัวใจเป็นไงคะ
หัวใจโอเคครับยอดเยี่ยมตอนนี้มีความสุข happy ดีครับ
อ่า
ก็คือมีมีมีคนดูแล
ผม มี มีก็มีคนคุยแล้วก็ดูดูกันไปว่าแบบจะ work ไหมอะไรเงี้ยก็อยากให้มันอยากให้มันโอเคทุกอย่างก่อนแล้วก็แต่จริงๆเราไม่ได้ปิดนะผมเป็นคนไม่ไม่ปิดอยู่แล้วผมแบบก็ใช้ชีวิตปกติ
อ่า อืม
ก็แบบไปกินข้าวไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยไม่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 ได้เป็นคนห่วงเรื่องส่วนตัวแต่ก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบจะพูดเรื่องส่วนตัว
อ่า
กับคนอื่นเราจะพูดกับเพื่อนมากกว่าแล้วก็เพื่อนๆรอบๆตัวก็จะเห็นว่า โอเคถ้าเรา happy มีความสุขเพื่อนๆก็ happy ไปด้วย
เออพี่พี่โอ๊ตกำลังว่าพวกหนูอย่าอย่าอย่ายุ่ง
เออ
ไม่ไม่ถามได้ถามได้ถามได้ไม่เราถามได้เราก็จะตอบในในแบบในในแบบของเราตรงที่ว่าแบบเอ้ยเรารู้สึกว่าบางทีเราพอมันพูดไปใช่ไหมพอถึงเวลาเดี๋ยวพอมันเลิกมันก็ต้องมานั่งอันนี้อีกไงก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยอย่างเงี้ยมีความสุขดีกับที่เป็นอยู่ตอนนี้แล้วก็ถ้ามันจะใช่มันก็จะใช่เองแต่ถ้ามันจะ
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่จะได้ไม่ต้องมานั่งแบบเดี๋ยวก็ต้องมานั่งอธิบายเลิกกันเพราะอะไรอ่ะ
เออ
สาเหตุใดๆ
เนี่ยมา
เออ
อุ้ยต้องความรัก
เออ
เนี่ย
แต่ว่าการการสนิทกับพี่นี้มันไม่ได้มีผลใช่ไหมคะว่าแบบเอ้ยไม่อาจจะมีบางคนที่เราคุยเข้าใจผิดหรืออะไร
เออ
ไม่ไม่เลยไอ้นี้เนี่ยช่วยดูด้วยซ้ำ
อืม
ไอ้นี้เนี่ยเป็นคนช่วยดูเป็นคนสแกนเลยแล้วก็จะบอกว่าคนนี้ได้
อืม
คนนี้ไม่ได้คนนี้ดีคนนี้อ่าถ้าจะเริ่มเอ๊ะมันจะเริ่มมาทักแล้วว่า
อ่า
เฮ้ยมึงกูว่า แปลกแปลก
เออ
อะไร
เออ
แต่ยังไงนะ
แปลกแปลก
เออแต่ว่าแต่ว่าเขาไม่ถามเนอะสาวๆเขาไม่ถามเนอะว่าแบบสนิทกับพี่เนทจังเลยอะไร
สแกนมากี่คนแล้วเนี่ย
อุ้ยเอางี้ผมว่าทุกคนอ่ะถ้าเห็นผมเจอกับนี้อ่ะที่ไม่ได้ทำงานอ่ะคนก็จะรู้เลยว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้เพราะมันสนิทกันมากมันเล่นหัวเล่นห่างกันแล้วมันก็แบบมันมันเป็นเพื่อนจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีอะไรที่ต้องเคลือบแคลงเลย
กับคนที่คุยคนนี้พี่ดีให้ผ่านใช่ไหมคะ
นี่นี่ให้ผ่านนี่บอกโอเคนี่บอกโอเคแต่มันก็คอยดูอยู่ห่างๆตลอด
ประชดเปล่าโอเคแบบนั้นประชดเปล่า
ไม่ไม่ไม่
เออ
โอเค เดี๋ยวหางานให้
โอเค
เออโอเค
ชีวิตก็รุ่งธุรกิจก็ดีแล้วมาเกมเมอร์ก็ได้ยังเกมเมอร์ได้ยังไง
เกมโอ้โหมันคือจริงๆตอนนี้ บริษัทก็เติบโตมากครับแล้วก็กำลังย้ายออฟฟิศใหม่
อืม
ออฟฟิศใหม่ก็เราก็จะเพิ่มสเกลเป็นประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบคนอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้กำลังจะเริ่มขยายมากขึ้นแล้วก็ก็เริ่มบุกธุรกิจเกมมากขึ้นตอนนี้ จริงๆพูดได้แล้วว่าตอนนี้เริ่มทำบริษัทใหม่จัดตั้งขึ้นมาใหม่เป็นชื่อบริษัทว่า Bonfire
อืม
เป็นบริษัทที่เราจะเริ่ม ผันตัวเป็นเกม Publisher คือเราจะซื้อเกมต่างประเทศมาเปิดเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีงานแถลงข่าวเปิดตัวบริษัทแล้วก็เปิดตัวเกมแรกที่เราเอาเข้ามาเปิดด้วย
ก็คือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจคือ
อืม
เป็น
นอกจากโคตรคูลที่แบบครบวงจรความบันเทิงเป็นหลักมีแล้ว
ใช่ครับก็เพิ่มเพิ่ม segment ของเกมเข้าไปด้วย
อ่ะโอเค
เอขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ลดอยู่แล้ว
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณค่ะ